ไม้ปิงปอง Dr.neubauer Gladiator สำหรับไม้ปิงปอง Dr.neubauer รุ่น Gladiator นะครับผม ไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้7ชั้นนะฮะ แล้วก็ มีวัสดุพิเศษอยู่ภายใต้ชั้นไม้ก็คือเป็นไทเทเนียมนะครับผม ก็ไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้สำหรับยางเม็ด เป็นไม้ความแรงประมาณ ออลาวนะครับผม ก็ในด้านโฟร์แฮนด์เนี่ย ผมเอามาติดกับยาง Loki GTX Pro นะฮะ จากที่ได้ลอง ตีเลยนะครับผม feeling ไม้ Gladiator ตัวนี้นะครับผม ออกไปในทางแข็งๆนะฮะ โดยเฉพาะเวลาเราติดยางพวก ยางเรียบ หรือเป็นยางเม็ดสั้นฟองน้ำหนาๆเนี่ย เวลาเราตีเนี่ย feel ในการตีเนี่ยมันเป็น feel บุกเลย ก็คือมันมีความแข็งอยู่ภายใน แต่ก็ แอบความนุ่มลึก ในการตีด้วย เรียกได้ว่าเวลาตีเนี่ย ถ้าเป็นยางเรียบก็คือมันทั้งหมุนแล้วก็ให้ feel เกือบเป็นไม้บุกเลยนะครับผม และด้วยที่ว่า ภายใต้ชั้นไม้เนี่ยมันมีวัสดุพิเศษเป็นไทเทเนียมเนี่ยจึงทำให้ ไม้เนี่ยสามารถ ส่งแรงบุกไปยังฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ออลาวซึ่งจะต่างจากไม้ออลาวชนิดอื่นๆนะครับผมที่เวลาเราบุกไปเนี่ยมันจะตี ไม่ค่อยไป แต่สำหรับเจ้าไม้ Gladiator ตัวนี้นะครับผม มันมีชั้นไทเทเนียมเนี่ยเวลาเราติดยางสำหรับบุกด้านโฟร์แฮนด์เนี่ยอย่างยางเรียบหรือเม็ดสั้นเนี่ย ลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพุ่งแล้วก็แรง เลยถึงแม้ว่าจะ แรงไม่เท่ากับไม้บุกนะครับผม สำหรับในด้านแบ็คแฮนด์นะครับผมเอามาติดกับยางเม็ดยาว KKT 911 แบบไม่มีฟองน้ำนะครับผม จากที่ได้ลอง ทดสอบเลยนะครับผม feeling ของยางเม็ดยาว KKT 911 ตัวไม่มีฟองน้ำเนี่ยเมื่อเอามาติดกับไม้ Gladiator เนี่ย ยางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกไปในทาง medium hard นะครับผมแต่ตัวไม้เนี่ย Gladiator เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาลูกเนี่ยมันมีการกระแทกกับหน้าไม้เนี่ย มันจะมีความแข็งอยู่ภายในนะฮะแต่เวลาส่งลูกไปแล้วก็ feeling ในการตีลูกออกไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอุ้มลูกแล้วก็มีความนุ่มเลยเรียกได้ว่า ความสั่นสะเทือนเนี่ยความสั่นสะเทือนเมื่อลูกมันมากระทบกับหน้ายางเม็ดยาวเนี่ยมัน feel ออกไปในทางแข็งแต่เวลา ลูกสัมผัสกับตัวหน้าไม้และส่งออกไปเนี่ยมันมีความอุ้มลูกแล้วก็มีความนุ่มลึกอยู่ข้างในนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยจุดเด่นของไม้ Gladiator เมื่อเอามาติดกับยางเม็ดยาว KKT 911 เนี่ย คือมันให้ความรู้สึกว่ามันสามารถควบคุมบอลอยู่บนโต๊ะได้ง่ายมากๆนะครับผม โดยเฉพาะการใช้เทคนิค chop block เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถทำเอฟเฟกต์ลูก backspin เนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากๆและโดยที่ว่า มันเป็นไม้ all round เนี่ยจึงทำให้มีการควบคุมที่ดีและสามารถบุก ไปในคราวเดียวกันได้ด้วยครับผม สำหรับในการตีเกมนะครับผมไม้ Dr.neubauer Gladiator นะครับ ก็เรียกได้ว่า ในเกมบุกในเกมรุกทั้งด้านเม็ดยาวแล้วก็ยางเรียบเนี่ยมันสามารถทำได้รุนแรงมากๆเรียกได้ว่ามันมีความแม่นยำในการวางบอล แล้วก็ มีความรุนแรงในการบุกที่ดีนะครับผมถ้าเป็นยางเรียบก็คือสามารถสร้างความหมุนได้ยอดเยี่ยมมากๆและสามารถสร้างความแรงได้จากการออกแรงส่งของเรานะครับผม ส่วนในด้านแบ็คแฮนด์ที่เป็นยางเม็ดยาว KKT 911 แบบไม่มีฟองน้ำเนี่ย ก็สามารถเล่นได้ทั้ง เกมรับทั้งเทคนิค chop block หรือ carry block ก็สามารถทำได้ดี ส่วนในเรื่องของการดีดกระแทกการบุกการชนเนี่ย เรียกได้ว่าก็สามารถทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันและที่สำคัญคือจุดเด่นของไม้ Gladiator ตัวนี้คือในเรื่องของการควบคุมบอลในโต๊ะที่ดีแล้วก็สามารถ สร้างเอฟเฟกต์จากยางเม็ดยาวได้ดีเช่นกันนะครับผม ไม้ Dr.neubauer Gladiator โอ้ย ไวว่ะ